สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้มาแล้ว ตามกันต่อ คำขอของ FC เนาะ
ครับผม
ค่ะแม่เลขล็อกบนค่ะ
ครับ
น้ำเชี่ยตามมา5 งวด เข้า3 งวดหลุด2 งวด ค่ะ เข้า3 งวดต่อเนื่องกันเนาะเถาะ
ครับผมแมน
หลุด2 งวดก็ต่อเนื่องกันค่ะ เอา อันนั้นเป็นปีเก่าเนาะ
ครับ
ค่ะมาเริ่มต้นปีใหม่กันค่ะท่านผู้ชม แม่เลขล็อกบนค่ะงวดนี้ดีที่เถ่า ได้หาตัว
ได้หาตัวครับผม
ค่ะ
ครับ ถือว่า สบายเลยครับพี่น้องเนาะถามากก็เต็มเต็ม
แต่ว่ากะ แม่เพิ่นกะว่า เบิ่งไปก่อนเด้อน้ำเชียกับ FC งวดนี่ เพราะว่ามันหลุด2 งวดติดแล้วค่ะ
ครับ
แต่ว่าน้ำเชียปล่อยคลิปนี้ออกไปแล้ว เพิ่นอยากให้ FC อันที่ว่า เลข แม่คงดับไม่อยู่เห็นไหม
มาคอมเมนต์
เออเพิ่นอยากให้ FC มาคอมเมนต์อัน FC ท่านนั้นแหมค่ะท่านผู้ชม
ครับ
น้ำเชียก็เห็นเพิ่นคือกันที่ว่ารูปหน้าโปรไฟล์เพิ่นสวยๆนั่นนะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เพิ่นว่าแม่จะเอาไม่อยู่2 งวด ดับไม่อยู่เห็นไหม
ครับส่วนเด่นเพิ่น
เออ
ครับ
แม่นความเพิ่นอีหลีแม่เลขล็อกก็อยากเบิ่งถาเพิ่นพร้อมค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าอย่าไปดราม่าเด้อค่ะท่านผู้ชมครับ สูตรไผสูตรมันเนาะ
ครับ
ค่ะเพิ่นคอมเมนต์แค่เพิ่นบอกว่าเลขแม่น่าจะเอาไม่อยู่นะ มันก็เข้า2 งวดพุ่นเด้
แม่น
งวดนี้น้ำเชี่ยก็สิถาเพิ่นคือกันว่า เป็นจังใดเลขอะดับแม่นี่ไปชนเด่นเพิ่นบ่จังซี่
ครับ
ค่ะ มาคอมเมนต์บอกในเด้อค่ะไปเบิ่งกันเลยเนาะ
ครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมแม่เลขล็อกบนค่ะ แม่เลขล็อกบนเพิ่นฝากความถึง FC ที่เพิ่นคอมเมนต์ใต้คลิปเด้อค่ะท่านผู้ชม2 งวดแล้วค่ะ เพิ่นว่าแม่เลขล็อก เฮ็ดจังใดก็เอาบ่อยู่2 งวดแล้วเด้อค่ะน้ำเชี่ยก็เห็นนำเพิ่น2 งวดแล้วค่ะ งวดล่าสุดนี่ก็คือเลขออก
95
ค่ะ895เด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าแม่เลขล็อกสิเอาบ่อยู่งวดว่าหั่น เพราะว่าเลขดับแม่เพิ่นนี่ไปส้นกับเลขเกิดเพิ่น แม่นอีหลี บัดแม่เลขล็อกเพิ่นถามผู้ที่เพิ่นคอมเมนต์เด้อค่ะที่ว่ารูปเพิ่นโปรไฟล์เพิ่นสวยๆนั่นค่ะ อย่าไปด่ามาเพิ่นเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าเพิ่นเห็นแม่เลขล็อกแล้วเพิ่นสิคอมเมนต์บอกเลยค่ะว่า มันชนเด่นเพิ่น บัดนี้เพิ่นก็ชนะอันแหม
แม่น
ค่ะ น้ำเชียร์ถ่าอยู่เด้อค่ะถ่าเพิ่นมาคอมเมนต์ค่ะอยากเบิ่งคือกันค่ะ แต่ว่าแม่เลขล็อกนี้น้ำเชียร์ปล่อยมาแล้ว5งวดค่ะ5งวดเข้า3งวดหลุด2งวด งวดนี้เป็นงวดที่6แต่ว่าน้ำเชียร์จะมาเริ่มต้นใหม่ก็คืองวดแรกเนาะ ค่ะปี69ค่ะเอา งวดนี้แม่เพิ่นว่าเพิ่นคาใจเลข4กับเลข7ที่น้ำเชียร์ขีดอยู่นี่ค่ะ แต่เพิ่นก็เกรงใจ FC เนาะค่ะแต่ว่า FC ก็อยากเบิ่งค่ะ สำหรับแนวทางเลขผู้ใหญ่ใจดี145รอก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชมรอก่อนค่ะ เอามาแม่เลขล็อกบนค่ะมาครบบน1 3 5 8 9 1 3 5 8 9ดับบน4 6 0 7 2ค่ะ ดับบน ชนกันบ่เท่าชนกันที่6เนาะ
แม่นชนกันที่6
2อีพอ มีแค่นี้
7นี่ไป หลัก10ได้
อ๋ออาจารย์ผู้
อาจารย์ปู่ ครับ
0นี่แหละค่ะท่านผู้ชม เอามาเทียบให้ FC เบิ่ง มาคอมเมนต์ใต้คลิปบอกน้ำเชียกับ FC อีกแน่เด้อค่ะว่าเลขอีแม่เพิ่นสิหลุดบ่งวดนี้ค่ะชนเด่นเพิ่นบ่เพิ่นก็เว้าอยู่เนาะเฒ่าว่าเพิ่นเกรงใจ FC มันหลุด2งวดติดแล้ว
แม่น
ค่ะ
ก็ซ่อมเบิ่งก่อนครับพี่น้องเนาะปีใหม่แล้ว
ค่ะ เพิ่นก็เรียกตัว FC ค่ะ นี่ค่ะ เป็นไดเฒ่า แต่ว่าอีพอเพิ่นเขาดิ ชนกันตัวใด
ชน158
158เตี้ย
แม่น
158ชน158นั่นมันก็ติด18เห็นบ่เฒ่าแต่ว่าเลข18บ่ค่อยเห็นเนาะ แม่นบ่เฒ่า
แม่น
18บ่ค่อยเห็นค่ะ
158เด้อครับชนกัน
นี่งูอีพอวิเคราะห์เด้อค่ะท่านผู้ชมก็ นี่ได้58เนาะ
แม่น
18แอดยืนทางเม็ดเดียว18ตัวเท่า ชนกันก็คือ
158
158 158โอ้ยแอดยืนเกือบเป็น581เนาะ
แม่น
แต้มเดียวค่ะ เอามาเทียบชนให้ FC เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม นี่พอเจ้านายเพิ่นวิเคราะห์หมู่ว่านนี่ก็มี18อยู่ดิมี58พร้อม แต่เลขมันคือเป็นแต่ออกยากแต่เฮ้อค่ะ นี่พอชลบุรีก็มี18จังไดก็ติดตัวนี้ไว้เนาะเฒ่านี่
8901
เอาค่ะท่านผู้ชมแม่เลขล็อกเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมคลิปต่อไป แม่นบ่เฒ่าซี่สำนัก
สี่สำนักแม่นเด้อครับผมบนอย่างเดียว
โอ้เข้าดีเด้อเฒ่า
แม่น
สามตัวพี่น้องมาเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งซอยน้ำเชียแล้วก็มาวิเคราะห์พร้อมกันค่ะสายแข็งพร้อม FC ก็ถืกน้ำเพิ่นพร้อมแล้วก็ผลงานก็เดินดีพร้อม แต่ว่าปี69นี่สิเป็นจังได มาเกาะติดเพิ่นไว้4สำนักค่ะ เอาน้ำเชียก็สิไปถ่ายให้ FC เบิ่งครบรอบ3เดือน
ครับ
3ปีแล้วที่น้ำเชียเฮ็ดแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม น้ำเชียสิไป แก้บนไข่ไก่ที่
พระธาตุโพนทองเด้อครับผม
ค่ะคลิปที่3มาเบิ่งเลข3ตัวเด้อค่ะ4สำนักเด้อค่ะท่านผู้ชมงวดว่าหันเขา895 เลยเนาะเฒ่า
95 ครับ
ค่ะเลขบ่หลายพร้อมค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วแต่ว่าแม่เพิ่นคิดนำ4กับ7ดิเฒ่า เพราะว่า เพิ่นก็เห็นกอยใจจังซี่นะ
ครับ
กอยใจก็ผ่านหลายงวดแล้วดิเฒ่า
แม่น
บัดนี้มาเว้ากันกับแม่ว่ากอยใจ น้ำเชียก็กับเก้ามาเชียก็ทำถูกนะแม่เพิ่นว่า เข้า2หลุด2หั่นแม่
แม่นอันนี้สังเกตเอาครับผม
ค่ะ
สังเกตเอา ว่าสิเป็นคือเก่าบ่
มันก็แม่นเนาะเฒ่าเนาะ
แม่น
เพิ่นเลยว่า แม่ก็ คิดว่าแม่จะเอาอยู่จังซี่นะเพิ่นเบิ่งสถิติน้ำเชียว่า
ครับ
เข้า2งวดหลุดงวดหนึ่งเข้า2งวดหลุดงวดหนึ่งถ้าแอดกอยใจงวดนี้ ก็ต้องเป็นหลุด
ครับตาม <laughs> บ่ได้ว่าเลขเพิ่นหลุดนะครับผมแต่ว่าเว้าตามสถิติเนาะ
ตามนั้นเนาะค่ะ บ่อยากให้เลขผู้ใดหลุดทั้งนั้นล่ะค่ะท่านผู้ชมอันนี้เฮาเบิ่งเข้า2งวดหลุดงวดหนึ่งเข้า2งวดหลุดงวดหนึ่งค่ะก็อยากให้อาจารย์และแอดทุกท่านเพิ่นเข้าคือเก่า
ครับ แม่น
อันนี้เฮาเว้าตามสถิติตามข้อมูลความเป็นจริงเนาะ
ครับ
ค่ะ เอา จังใดก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะแม่เพิ่นว่ามันหลุด2งวดแล้วค่ะเพิ่นก็ย้าน FC เสียเงินเนาะ
ครับ
ค่ะมักก็จังค่อยตามแม่ค่ะ คลิปต่อไปแม่นบ่เฒ่าเลข
นี่ก็สุดยอดให้กันครับผม
ค่ะ
ครับ
ไปแก้บนนำกันเด้อค่ะท่านผู้ชม3ปีน้ำเชี่ยก็แก้บน3เดือนไป1ครั้ง
ครับ
บนไข่50แผงค่ะ ส่วนไข่ FC เพิ่นสงสัย เอาไปขายต่อบ่
บ่ได้อครับผม แจกอย่างเดียวครับผม
อยู่หมองอันที่น้ำเสียไปแก้บนนั่นกับหมดแล้วค่ะท่านผู้ชมคันน้ำเสียให้เพิ่น
แม่น
อันนี้พี่น้องอยู่บ้านเฮาก็หลายค่ะ แจกตลอดค่ะท่านผู้ชมแจกเจ้าของบ่เอาค่ะ ขอได้ น้ำเสียก็เลยไปเฮ็ดขอเพิ่น3 เดือนไปเที่ยหนึ่งไปนำกันเด้อค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้คลิปที่3เราก็ไปเอาเลข3โตนำกับน้ำเชีย 4สำนักบนค่ะ
ครับ
เข้า4โตมา3ตัว
แม่นงวดว่าหันครับ งวดนี้ก็ไปเบิ่งนำกันว่าสิเป็นคือเก่าบ่ครับผม
ค่ะ สิเป็นสำนักใดให้ FC มาเบิ่งนำกันเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะบ่สนดับเนาะ
แม่น
เอาสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางของแม่เลขล็อกบนพอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุโขสุคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยเด้อค่ะ
ครับผม
ขายครีมเด้อค่ะถ่ายคลิปนี่เฉพาะ
ครับ
FC ที่เพิ่นมักสวยมักงามเนาะ
แม่น
ค่ะ เอา ถ้า FC สนใจให้ทักไลน์มาเด้อค่ะเบอร์ที่เก่ามาเชียร์บอกค่ะ
ครับ 0624918916 ครับผม
ค่ะ
ครับเป็น เพิ่มเพื่อนพันเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์มาครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม ครีมที่น้ำเชี่ยขายก็จะมีสบู่ค่ะ
ครับ
เซรั่ม ครีมขมิ้นค่ะแป้งตลับสบู่นี่ก็เฮ็ดให้หน้าเฮาสอหน้าเฮาใส
แม่น
ค่ะฝ้ากระจางเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ส่วนเซรั่มนี่ค่ะท่านผู้ชมตัวนี้เซรั่มนี่เฮ็ดให้หน้าเฮาสอหน้าเฮาใสคือกัน
แม่นชุ่มชื่น
ค่ะโดยเฉพาะ หน้าเฮานี่ กระชับ
แม่นกระชับชุ่มชื่นตลอดครับผม
ค่ะ ค่ะคือจังหน้าน้ำเสียจังซี่ค่ะท่านผู้ชมมันตึงกระชับด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
บ่เหี่ยวค่ะท่านผู้ชมหรือว่า แต่ว่าน้ำเสียก็ขึ้นหลัก4แล้วเด้อค่ะ เดือนหน้าก็42แล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ บ่แห้งบ่เหี่ยวค่ะท่านผู้ชมหรือว่าต่อไป <laughs> ค่ะต่อมาก็จะเป็นครีมขมิ้นเด้อค่ะท่านผู้ชมขมิ้นทาตอนยามมื้อคืนค่ะ
ครับ
ฝ้ากระจางค่ะ ฝ้ากระจางรักษาสิวพร้อมเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะผู้ที่เพิ่นเป็นสิว หลายๆเพิ่นก็อาจจะ มันก็จะลดลงนะคะท่านผู้ชมก็จะลดลงค่ะ
แม่น
เฮ็ดให้หน้าเฮา ใสขึ้นทาเฉพาะยามกลางคืนค่ะ
ครับ
ต่อมาก็จะเป็นแป้งตลับค่ะแป้งตลับกันแดดค่ะแป้งตลับนี่บ่ติดผ้าปิดจมูกใส่ดีเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะ ขอบคุณแม่ FC ที่เพิ่น รีวิวมาค่ะแล้วก็เพิ่นบอกต่อพร้อม
ครับ แม่น
เพิ่นว่าใส่ดีเนาะเฒ่า
ใส่ดีครับผมครับเพื่อนบ้านเพิ่นก็ทักมาว่าหน้าตาเพิ่นเปลี่ยนไปครับหน้าขาวขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้3อย่างนี่ขายดีอันดับหนึ่งเลยค่ะท่านผู้ชม3อย่างนี่
แม่น ยอดฮิตเลยครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ มาแรงอันดับหนึ่งถ้าสามอย่างนี่ก็คือสบู่ค่ะ
ครับ
เพิ่นใช้ดีค่ะ ใช้ต่อเนื่องเลยเนาะ
แม่น
ค่ะ ต่อมาก็สามอย่างนี่เลยค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แล้วก็แป้งตลับนี่ค่ะ ครบชุด สี่อย่างนี่นะคะท่านผู้ชม สี่อย่างนี่ค่ะ เนาะ
แม่น
ค่ะ
ใช้ดี
เอาค่ะท่านผู้ชม ถ้าสนใจก็ทักไลน์มาเด้อค่ะ
ครับ
พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ